ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอน ทำปกเครดิตนะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะมาสอนทำปกอ่าอะไรวะ ปกแคลนนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนอ่ะแอปที่ใช้ผมก็ใช้แอปนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเอาเฮ้ยเอา ไม่ค้างอย่างวะเนี่ย นี่นะครับท่านผู้ชมนะแอปนี้เลย เอา สักครู่หนึ่งนี่ แอปนี้เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปกดเข้าเลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อเราเข้าหน้าต่างนี้แล้วเราก็ หา หา เอ่ออะไรวะ ปกเอ่อปกพื้นหลังนั่นเองเนาะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะหาปกแป๊บนึงนะครับ เอ่อ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคผมเฮ้ยผมเจอแล้วครับทุกคนก็กดไปเลยนะครับ เราก็ขยายให้เต็มจอนะครับท่านผู้ชมนี่ประมาณนี้ โอเค เมื่อเราทำขยายเต็มจอเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็หาอะไรมาตกแต่งได้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะหาอันนี้แล้วกันเครดิตนะครับ มีเครดิตปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ นะครับ ก็คลิปเก่าผมได้ลงไปแล้วนะครับคนดูโอ้โหโคตรเยอะเกือบพันเลยนะครับ ก็เลยมาสอนใหม่เพราะว่ากลัวคนดูแบบไม่เข้าใจเพราะว่าคลิปเก่าเนี่ย โคตรเสียงแม่งโคตรแบบ ไม่ไม่ได้ยินเลยเกือบไม่ได้ยินเลย <laughs> ถ้าเกิดว่าคนใช้หูฟังใส่แบบเอ่อ แบบแนะนำให้มาเสียงให้ดังเลยนะครับ ก็หาอะไรมาตกแต่งเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมก็ทำง่ายๆเลยนะเนี่ย อันนี้ทำง่ายโคตร อันเนี้ยไอเครดิตเนี่ย นี่นี่นี่ลบหนึ่งบวกหนึ่งทำง่ายนะ ทำได้ ได้ทุกคนอ่ะ โอ้โหใหญ่เกินไป ทำเล็กดีกว่า โอเคทำเล็ก ทำให้มันเล็ก นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เดี๋ยวเราจะตกแต่งอีกนะครับท่านผู้ชมให้มันสวยยิ่งขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวดูเวลาโอ้โหนานนะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราผมจะไปไวๆเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม อ่าอันนี้ก็ เสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม เครดิต ซื้อขาย เฮ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ โทรศัพท์มันค้างอ่ะ โอเค แล้วก็เพิ่มให้ ขยายให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมตามใจชอบเลย แล้วเราก็ มาเลือกฟอนต์นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ โอเค ผมยังไม่ได้โหลดฟอนต์เลยนะ เดี๋ยวผมใช้ฟอนต์ฟรีก่อนไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกฟอนต์อ่าสีนะครับท่านผู้ชมนะ สีผมจะเอาสีขาวแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตหาแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมนะ ผมจะตัดเลยแล้วกัน อ่ะผมก็เลือกสีได้แล้วนะครับทุกคน ขาวนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็เลื่อนหาอันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่วงกลมอันแรกเลย จะทำให้ อ่านี่สวยยิ่งขึ้นนะครับ ชัดยิ่งขึ้น นะครับ คมชัดนะครับ โอเค และต่อไปก็เดี๋ยวเราก็หาตลอดเลยนะครับ มาตกแต่งมันให้มันสวยยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้เรามาตัดได้ในแอปนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้แอปอื่นตัดนะ นี่แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ไอ้ตรงกลางมันไม่เกี่ยวนะ ผมก็ชอบแบบนี้แหละ โอเค แล้วก็ขยายตามใจชอบเลยนะครับ แล้วเราก็มาตั้งตรงนี้นะ โอเค เมื่อเราขยายได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็คลิปนี้ก็มันยาวยาวไม่ใช่ ถ้าเกิดว่ามันยาวก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน เพราะว่า สอนมันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจหรือไม่เข้า มันอยู่ที่ทุกคนนั่นแหละ อันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราก็หา อ่า อันนี้ต่อนะครับ wallet นะครับ wallet ผมมีสองอันนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ อ่า ไอตกแต่งแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ พร้อมเครดิตนะ เพราะว่าอันนี้ผมก็ได้มาจาก พี่คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กดผิด โอเคน่าจะ พอๆกันแหละ โอเค เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะครับทุกคนขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละตอนนี้นะ โอเคโอเคเอ้ยไม่ใช่ เอา ไม่ใช่ โอเคขั้นตอนสุดท้ายเราก็หา อะไรอะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วแต่เราละกันนะ หาแบบไอตัวแบบนี่ในตัวแบบนี้นะทุกคน นี่นี่นี่แบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ อ้าวกดผิด กดผิดกดผิดโอ้โหเสียเวลาละ โอเคเดี๋ยวผม หาก่อนเลยละกันนะครับผมเมื่อกี้ผมเห็นก๊อตก๊อตจีนะเมื่อกี้ พี่ก๊อตจีนะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมจะหาก่อนทุกคน หาหา ผมว่าน่าจะอยู่ด้านล่างนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลละ อ่ะโอเคเจอแล้วทุกคน นี่ พี่ก๊อตจิจริงด้วย เอา มาสลับสลับตรงนี้หา นี่เข้ากันเลย เข้ากันเลยทุกคนไอ้เหี้ย นี่ทุกคน อ่ะ แล้วเราก็ทำเสร็จเดี๋ยวเราก็กดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะกด save ไปเลย นี่ตรงนี้นะด้านบนนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะ save ไว้เลยละกัน โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวผมจะฝากร้านผมด้วยละกันนะครับท่านผู้ชมนะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็ส่วน ปกคลิปไม่ใช่ปกเครดิตนะครับ เดี๋ยวปกเครดิตนะเดี๋ยวผมจะไปทักเพื่อนคนนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปดูให้ดูนะว่าร้านผมมัน ขายอะไรบ้าง รับทำอะไรบ้างนะทุกคน นี่มาดูตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะ ส่งด้านไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ นี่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 เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ อีกคนหนึ่งน้องคนนี้นะน้องสาว โอเค อ่ะ ผมก็พิมพ์คำว่ายินดีต้อนรับ ร้านแอดมังนะครับท่านผู้ชมรับถ่ายรูป จี ที เอ Sand รายละเอียด เดียวราคาห้าวอนะครับท่านผู้ชมห้าบาทนั่นเอง สำหรับคู่นะครับคู่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมราคาไม่แพงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้ด้วยนะอ่ารูปภาพนะครับ ส่วนรับทำรับทำปกเครดิตปกเครดิตก็ห้าถึงสิบบาทนั่นเอง ปกแคลนก็สิบบาทนะครับท่านผู้ชมนะ ก็บางคนก็ทำยากจริงๆนะปกแคนนี่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูรูปนะครับท่านผู้ชม อ่ะมาดูตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน อ่ารูปรูปรูปอ่ะ รูปรับถ่ายนะทุกคนนี่แบบนี้เลย รับถ่ายนะทุกคน นี่เดี๋ยวเออเดี๋ยวนะ อ่าคู่มันจะอยู่ตรง ด้านบนนะนี่แบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวนะทุกคน นี่แบบนี้เอ้าอันนี้ตอนกลัวคลิปนี้ แบบนี้เลย อันนี้นี่อันนี้ผมถ่ายให้ให้เพื่อนนะ ที่ใช้แอปอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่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 อันนี้ก็ตอนมืดนะครับก็สวยเหมือนกันเลยครับเหมือน FiveM เลย อ่ะโอเคเรามาดูรูปคู่กันนานแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมอ่าเพิ่งฝึกทำตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยนี่นะตรงรูปคู่เนี่ยผมฝึกทำนะ ก็ไม่ได้ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ก็ สวยแล้วนะครับทุกคนอันนี้ของเก่าแล้วนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูปกเครดิตนะครับ ปกเครดิตเนี่ยมันก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชม ไหนวะ นี่แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะทุกคน แบบนี้นะทุกคนโอเคเราไปดูปกแขนปกแขนก็แบบนี้นะครับ อันนี้ที่จริงผมทำได้แค่ ถึงแบบที่สองนะครับแบบที่สองมันผมลืมแล้วอะเทคนิคการทำอันนี้ผมยังไม่ลืมนะหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมนะบ๊ายบาย ก็ละเอียดหรือว่าไม่ละเอียดผมก็ขอโทษด้วยนะครับผม เอาเหี้ยกูยังกำลังไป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 กดผิดนะทุกคน นึกว่าปิดคลิปละโอเค